เกิดอะไรขึ้นกับบอสบอยศิริชัยถึงได้ออกมาโพสต์ บอกว่าอย่ามาคิดว่าผมเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ ซึ่งทางด้านผู้บริหารอย่างบอสบอยศิริชัยนะคะ เป็นการโพสต์ร่ายยาวเลย สื่อถึงใครบางคนที่กำลังมองบอสบอยศิริชัยผิดไป มองในอีกมุมหนึ่ง มองในอีกแบบหนึ่ง ในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็น เขาก็เลยออกมาโพสต์นะคะ บอกไว้อย่างนี้ว่านะ ซึ่งวันนี้นะคะ เพียงไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเนาะ บอสบอยศิริชัยได้โพสต์ร่ายยาวเอาไว้แบบนี้ว่า ผมไม่ใช่คนรวย ผมเป็นคนทำมาหากินครับ กว่าจะได้ทุกอย่างมา ผมทำงานทุกวันเลยครับ เจ็บมาก็เยอะ ล้มเหลวมาก็มาก ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี แอนอรดีก็เช่นกัน พวกเราค้ากำปั้นเพื่อที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ปัจจุบันนี้พวกเราก็ยังดิ้นรนอยู่ครับ ทำงานแบบไม่มีวันหยุดเลย ทำด้วยความตั้งใจ ทุ่มเทร่างกาย แรงใจ เพื่อที่จะได้งานที่มีคุณภาพ แลกเงินจากเจ้าภาพ แลกความรักความเมตตาจากแฟนคลับ ประหยัดอดออม เก็บหอมรอมริบ เพื่อให้ได้มาในสิ่งทุน เพื่อให้ได้มาซึ่งทุนต่อยอดทำธุรกิจ ต่างๆ รองรับอนาคตของพวกเรา อืม คือที่ทำอยู่ตรงนี้ไม่ได้อวดรวยนะ ทุกวันนี้นะคะ เขา เป็นผู้บริหารเติบโต มาขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และเขาเริ่มทำงานตั้งแต่อายุหลักสิบ ไม่ว่าจะเป็น บอสบอยศิริชัยหรือว่าซอแอน แต่ละเรื่องแต่ละวันมันไม่ใช่ง่ายๆ ต้องเต็มที่กับทุกงานที่ทำเพื่อ ให้เจ้าภาพเอ็นดูจ้างงานในทุกๆปี เพื่อให้นะคะแฟนคลับรักแล้วก็คอยสนับสนุนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เงินทุกบาทก็เก็บหอมรอมริบเอามาสร้าง และอะไรคือต้นเหตุ ที่มีคนคิดว่าบอสบอยอวดรวย ก็คือนะคะโพสต์ก่อนหน้านี้ที่บอสบอยศิริชัยนะคะได้โพสต์เกี่ยวกับที่พักโรงแรมนะคะของบอสบอยที่มหาสารคาม คือคนมองว่าเนี่ยอวดรวยหรือเปล่า เออ บอสบอยนะคะก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ชี้แจง แต่อันดับแรกนะสาวไอขออ่านโพสต์นี้นะคะที่บอสบอยศิริชัยได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ว่า งานซุ้มเริ่มติดกระจกแล้วครับ ใจจดใจจ่อเห็นความสวยเป็นรูปเป็นร่างแล้ว รองรับการจัดงานใน ทุกๆรูปแบบนะคะ สถานที่ทันสมัย มีสไตล์ดูดี มีระดับทั้งภายในภายนอกห้องประชุม และบริเวณรอบนอก ส่วนสำหรับเช็คอิน ถ่ายภาพ และการรีแลกซ์กับคาเฟ่สุดชิค แห่งเดียวในเมืองสารคาม แฮชแท็ก The Boss Green Hotel นะคะ ที่พักนะคะ แฮชแท็ก ที่พักมหาสารคาม แฮชแท็ก โรงแรมของแอนบอย ซึ่งเนี่ยค่ะ โรงแรมของคุณบอยศิริชัย แล้วก็คุณแอนอรดีที่กำลังสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะที่จังหวัดมหาสารคาม คือเขาโพสต์โรงแรมก็คือว่าเคลื่อนไหวโรงแรมน่ะไปในทิศทางไหนแล้วใกล้เสร็จสมบูรณ์หรือยังเนี่ยเผื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับนะ อยากจะเข้าไปพักแบบว่าผ่านไปผ่านมาอยากใช้บริการหรือว่าไปดูหมอลำที่สารคามอย่างเงี้ยอยากจะเข้ามาพักโรงแรมของบอสบอยศิริชัยเมื่อเขาเปิดให้ใช้บริการได้แล้ว แล้วก็เป็นการโปรโมทโรงแรมของเขาแต่ มันมีบางคนที่คิดว่า เขาโพสต์อวดรวยนะคะบอสบอยศิริชัยไม่ได้เป็นคนอวดรวยแต่เขาอวดความสำเร็จค่ะ เพราะความสำเร็จเนี่ยมันน่าอวดกว่าความรวยนะเพราะเรื่องความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ใช่ว่าใครจะประสบผลสำเร็จได้ง่ายๆมันต้องใช้ความสามารถความอดทนและความพยายามซึ่งซอแอนบอสบอยศิริชัยก็ไม่ใช่ว่าจะประสบผลสำเร็จได้ง่ายๆตั้งแต่วันเริ่มต้นมาถึงปัจจุบันนี้ทุกคนเริ่มมาจากศูนย์ค่ะทุกคนค่ะแต่ที่เขาโด่งดังมีชื่อเสียงทุกวันนี้ก็เพราะตัวเขาเองและสิ่งสำคัญที่สุดนะคะทุกคนค่ะเขาไม่หยุดต่อยอดให้กับตัวเองเงินที่ได้มาเขาก็เอามาสร้างมาหาเพิ่มมาต่อยอดมาต่อยอดเพิ่มให้กับตัวเองอันเนี้ยน่าชื่นชมมากๆเนี่ยบอสบอยศิริชัยนะคะได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์โพสต์นี้ของบอสบอยบอกไว้แบบนี้ว่านะ อย่ามองว่าผมอวดครับ ผมโปรโมทประชาสัมพันธ์กิจการของผมที่ผมดิ้นรนสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นฐานของความมั่นคงสำหรับชีวิตและครอบครัวของผมกว่าจะได้ทุกอย่างมาผมทำงานทุกวันเลยครับตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีแอนอรดีก็เช่นกันขากำปั้นยืนด้วยลำแข้งของตนเองในปัจจุบันนี้ผมก็ยังดิ้นรนมากครับทำงานแบบไม่มีวันหยุดทำด้วยความตั้งใจทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อที่จะได้เงินที่มีคุณภาพ แลกเงินจากเจ้าภาพ แลกความรักความเมตตาจากแฟนคลับ ประหยัดอดออม เก็บหอมรอมริบเพื่อให้ได้มาซึ่งทุนมาต่อยอด ลงทุนทำธุรกิจต่างๆ รองรับอนาคตของพวกเรา อืม ก็เป็นนะคะ คอมเมนต์เดียวกันกับโพสต์ล่าสุดของบอสบอยได้โพสต์นะคะ เอาไว้นะคะทุกคนค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็มีความคิดเห็นตรงกันนะว่าที่เขาโพสต์เกี่ยวกับโรงแรมเนี่ย ไม่ได้อวดนะ ไม่ได้อวดนะคะทุกคนค่ะ ถ้าจะอวดก็คืออวดความสำเร็จ แต่เขาเป็นการวางแผน วางแผนอนาคตของเขาไว้เผื่อวันหนึ่งเนี่ย บอสบอยศิริชัยนะคะ เหนื่อยไปรำไม่ไหวหรือว่ายังไงนะคะ คือเป็นการวางจะไปต่อหรือไม่ไปต่อในอนาคตเป็นเรื่องของบอสบอยศิริชัย แต่ว่าการวางแผนให้กับตัวเองในอนาคตนะเป็นเรื่องดี เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอย่างเช่นโควิด สองพันสิบเก้า อย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะ มันทำให้ทุกอย่างเศรษฐกิจทุกอย่างเนี่ยหยุดชะงักลง แต่เนี่ยบอสบอยศิริชัยเข้ามองการไกลเข้าวางแผนไว้อย่างดี เนี่ยทำไมเขาถึงเป็นผู้บริหารทั้งที่อายุยังน้อย ทำไมเขามองอะไรหลายๆอย่างขาด เพราะเขามีความคิดมีแนวคิดแบบเนี้ย อันเนี้ยชื่นชมผู้บริหารอย่างบอสบอยศิริชัยนะคะพี่น้องค่ะ ทางด้านนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ อย่างบอสนกพงศกรก็บอกว่า take care เด้ออ้าย เออ และหลายคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นหัวหน้า เป็นต้นแบบให้หลายๆคนสู้ชีวิตครับ ผมก็เป็นหนึ่งคนในนั้น เก่งหลาย คนอื่นยังย่อมอีหลีครับ อืม เป็นหัวหน้าเป็นต้นแบบ เห็นความสำเร็จก็ชื่นใจหายเหนื่อยค่ะ ขอให้ปังๆอีกนะคะ อ้ายคือแบบอย่างของผม ยินดีด้วยครับลูก ลูกกำลังใจเด้ออ้าย ชื่นชมยินดีทุกความสำเร็จค่ะ เออ ยินดีด้วยนะคะ สุดยอดคนเก่งทั้งคู่ แม่ติดตามมาตลอด อันนี้คือเรื่องจริง เก่งที่สุดเลยลูก คือคอมเมนต์นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ของบอสบอยศิริชัยต่างก็ชื่นชม บทบาทหน้าที่นะคะ การเป็นผู้บริหารของบอสบอยศิริชัย แล้วก็เนี่ยการมองการไกล การวางแผนอนาคตให้กับตนเองให้กับคนในครอบครัว อันเนี้ยคือขอชื่นชมจริงๆนะ ชื่นชมจากใจเลย ใครนะคะที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับบอสบอยศิริชัย เป็น เอฟ ซี แฟนคลับซอแอน เอฟ ซี แฟนคลับน้องเพชรน้องพลอย หรือว่าใครที่ผ่านเข้ามาชมช่องสาวไอเนาะ เอาเรื่องนี้นะคะเป็นแนวทางหรือว่าแนวคิดในชีวิตก็ดีเหมือนกันนะ อย่างสาวไอเองก็จะเอาเรื่องนี้ไปเป็นแนวคิดในชีวิตในอนาคตต่อไปเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ก็จะ สี่สิบ แล้วทุกคนค่ะ ก็ต้องวางแผนวางแผนให้กับตัวเองเหมือนกับบอสบอย อ่ะ ยังไงนะคะทุกคนขาก็ขอให้บอสบอยศิริชัยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วก็ขอให้โรงแรมเนี้ยพอเปิดแล้วปังๆเฮงๆ มีคนเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆ แต่สาวไอมั่นใจแหละว่าเนี่ยเขาเรียกว่าโรงแรมหัวกระไดไม่แห้งแน่นอน ต้องมีนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เข้าไปใช้บริการกันอย่างล้นหลามแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ